โอเคนะครับ หายไปหลายวันก็ เออก็จะกลับมานะครับ ขณะที่เรา ติด งานหลายวันเลย วันนี้คืนนี้มีเวลาก็มา stream ทิ้งไว้นะครับเอาไว้ให้พวกเราได้ เข้ามาศึกษากันนะครับเดี๋ยวผม เปลี่ยนหูก่อน ต้องหูนี้นี่โอเคนะครับเริ่มเข้ามาอย่างนี้ เอ่อคุณต้องเช็คเสียงไหม เช็คเสียงก่อนนะแป๊บนึงเช็คเสียงก่อนนะที่เรา เสียงจะมาไหมเนาะ ไม่ชัวร์ เช็คเสียงยังไง เข้าใจว่าจะมาแหละเข้าใจว่าเสียงมานะครับ โอเคนะ มาครับเรามาดูกันว่า เรื่องราวที่เราได้เรียนค้างกันไว้วันนั้นนะเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงก่อนจะพูดถึงอนุพันธ์นะครับใน ในภาพของ การเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันนะครับเราพูดถึงลิมิตมาแล้วใช่ไหมลิมิตและความต่อเนื่องมาแล้วพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลักษณะของ คอนเซ็ปต์ของอนุพันธ์คือเขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันมีค่าน้อยๆมีทบทวนของเก่าก่อนนะครับเมื่อคราวที่แล้วที่พูดถึงว่า ในกรณีที่เรามีฟังก์ชันอยู่สักฟังเรามีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับพลอตกราฟได้อะไรก็แล้วแต่ y y เท่ากับ fx
ใน ในภาพของ
อันนี้เรารู้ถ้าเกิดกำหนดนี้เป็น x นะครับตรงนี้ก็คือ fx ถูกปะ
ลิมิต
ให้มันเปลี่ยนแปลงมาสักระยะหนึ่งให้เป็น h ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คือ x บวก h นะครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือ f ของ x บวก h ขึ้นมานะครับแล้วสิ่งที่เขาสนใจก็คือถ้าเกิด h มันมีค่าน้อยๆภาษาพูดที่เรียกว่า
ในกรณี
limit limit ของ fx นะครับ
ตัดกราฟได้
fx บวก h เอ่อลบด้วย fx นะครับ
อันนี้เรารู้
ส่วน h h นี่มาจากไหน h มาจาก x บวก h ลบ x นะเหลือ
ให้มันเปลี่ยนแปลงสักระยะ
h เมื่อ h มีค่าน้อยๆ h เข้าใกล้ศูนย์นะฮะ h เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยจะจะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะนั้นเมื่อ h เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ fb มันก็จะวิ่งเข้าใกล้กับ fa โอเคไหม
ว่า
เมื่อ b มันวิ่งเข้าใกล้กับ a อย่างเงี้ยนะครับนี่คือเราพูดถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้ก็เลยมาพูดถึงภาพกว้างๆของอัตราการเปลี่ยนแปลงก่อนยกตัวอย่างเช่น
s ที่มัน
ในหน้าเอกสารที่เราใช้กันนะครับหน้าหน้ายี่สิบสามข้อสองนี่นะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงนี้ ให้ ให้ x เป็นความยาวด้านนะครับ ความยาวด้านก็ถามหาว่าไงครับ พื้นที่คืออะไรครับ พื้นที่คือ x กำลังสองด้านยกกำลังสองใช่ไหม ด้านยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อมันเปลี่ยนแปลงน้อยๆนะฮะเมื่อมันเปลี่ยนแปลงน้อยๆเราก็เลยเราหาอะไรครับ
เพราะฉะนั้น
เรามีเรามี
ค่า
fx นะครับเท่ากับ x กำลังสอง
ให้
เรามี fx บวก h เท่ากับอะไรครับเท่ากับ x บวก h กำลังสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นหาอัตราการเปลี่ยนแปลงครับก็คือลิมิตครับ ลิมิตของ f x บวก h นะครับ ลบด้วย fx
อัตราการเปลี่ยนแปลง
นะครับ ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์โอเคปะ
นะครับเมื่อ
เพราะนั้นได้อะไรขึ้นมานะครับเอ่อมันคือลิมิตของอะไรครับ
เมื่อ
x บวก h กำลังสองได้เท่าไหร่ x บวก h ทั้งหมดกำลังสองได้
เท่ากับ
ได้ x กำลังสองบวก สอง xh นะครับบวก h กำลังสอง
นั้น
และลิมิตของ x กำลังสองก็ได้ x กำลังสองครับส่วน h ครับเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นนี่นี่ตัดกันหมดไปนะครับ h h แต่นี้เหลือ h เดียวนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะบอกว่า เราก็จะเหลืออะไรครับ
ลิมิต
เหลือลิมิตนะครับลิมิตของ สอง x บวก h นะครับเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์พอ h เข้าใกล้ศูนย์ตอบเท่าไหร่ครับตอบ สอง x ครับ ตอบ สอง x นี่โจทย์ถามว่าเมื่อด้านยาวสองหน่วยนะครับเมื่อ x เท่ากับสอง
เมื่อ
เอ่ออัตราการเปลี่ยนแปลงเท่ากับสี่ครับเอาใหม่ สอง x เท่ากับสี่ครับ โอเคไหม
h
นะครับขณะที่ด้านยาวหกหน่วยเมื่อ x เท่ากับหกนะครับด้านยาวหกหน่วยพื้นที่พื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ครับอัตราการเปลี่ยนแปลงเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เมื่อ
สองคูณหกเท่ากับสิบสองอย่างเงี้ยเป็นต้น
เมื่อ h
นะครับก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเราพูดถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้ <coughs> พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ
เมื่อ
สรุปก็คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงมันคืออนุพันธ์ของฟังก์ชันแต่เป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้นิยามนะครับ
ขณะที่ด้านยาว
โดยใช้นิยาม
เท่ากับ
โอเคนะ
ห้า
นั้นที่เราจะพูดถึงก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันของ f(x) เมื่อเทียบเมื่อเทียบกับ x หรือ diff f(x) ด้วยสัญลักษณ์คือ f prime x เนี่ยนะครับ
พูดถึง
เราพูดถึง dy by dx ก็ได้นะครับมันคืออนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ก็ได้นะครับ
สิ่งที่
ก็คือคำว่า dy by dx นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังหาคืออนุพันธ์ของ f(x) เมื่อกำหนด f เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสาม อันนี้ก็คือโดยใช้นิยามนะครับแต่ว่า
เขียน
วิธีการนี้นักเรียนจะบอกว่ามันเยอะมันยาวมันเยินเยอะเราต้องเรามีอะไรครับเรามี f(x) ถูกไหม
เทียบ หรือ
เรามี f(x) เราต้องมาหา f(x) บวก h โดยแทนค่า x บวก h ลงใน x นะครับนะครับแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์ตอบ สี่ x นะครับเพราะนั้นเราทำได้ diff x กำลังสองบวกเอ่อ diff สอง x กำลังสองบวกสามได้ สี่ x โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า
อัน
ทีนี้มันก็เลยมีสูตรนะครับสูตรในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตามนี้ก็คือถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันที่บอกว่ามันเป็น
นิยาม
x กำลัง n นะครับอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้คือ nx กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ nx กำลัง
ค่า
n ลบหนึ่งแค่นั้นเองเมื่อสัมประสิทธิ์เป็น
แทน
เอ่อเมื่อสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งหรือเป็น a ก็ได้แล้วแต่นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็พูดถึง
นะครับ
อัตราการเปลี่ยนแปลงหรือว่า หรือว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันหรือ diff หรือ f prime x อนุพันธ์ความคำเหล่านี้คือคำเดียวกันนะครับแล้วก็เราก็จะมีการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันในหลายๆรูปแบบนะครับอันนี้คือ f(x) เท่ากับ อ่า f(x) เท่ากับ x กำลัง n ก่อนนะ นะครับจาก f(x) นะครับเท่ากับ x กำลัง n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  นะครับดังนั้น f prime x ก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันใช่ปะก็คือ n x กำลัง n ลบหนึ่งโอเคนะครับนี่นี่คือที่เรารู้จักกันมาเคยเรียนกันมาแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรครับมี diff ผลคูณนะครับ ใช่ไหมหน้า diff หลัง หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ผลหารนะครับล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ต้องต้องรู้จักกันนะครับไปดูตัวอย่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันพวกนี้ไม่มีอะไรครับนะครับหา f prime x ครับได้อะไรครับได้ สอง x บวกสองโอเคปะ หา f prime x ครับได้อะไรครับได้ สิบสอง x กำลังสามลบ สอง x โอเคปะ เอ่อบวกหนึ่งครับบวกหนึ่ง นะครับเลขโอ้กำลังสามเขียนไม่ชัด คือเลขชี้กำลังมันจะลดลงหนึ่ง นะครับเคยเรียนกันแล้วนะสอง สิบสอง x กำลังสาม ลบ สอง x บวกหนึ่งโอเคนะครับและนี่นะ f prime x ดังนั้น diff ค่าคงที่คือได้ศูนย์ถูกปะลบหนึ่งบวก สอง x ลบ สาม x กำลังสองอย่างนี้ นะครับ อันนี้นะ นี่คือ f prime x เนี่ยเท่ากับคือเราต้องเข้าใจนี้ก่อนนะ ไอ้ square root x นี่คืออะไรครับ square root x อ่านโทษโทษ square root x เนี่ยคือ x กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับเมื่อมันลดลงหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งโอเคปะมันได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นจัดรูปใหม่คือหนึ่งส่วนสอง square root x นั่นเป็นอย่างนี้นะครับมันก็เลยได้เป็นอะไรครับ
นี่คือ f prime
หนึ่งส่วนสอง square root x นะครับ
คือเรา ต้องเข้าใจ
diff สองได้ศูนย์นะ ครับ
square root x
diff ค่าคงที่ได้ศูนย์โอเคปะ ผ่านไปนะครับเหล่านี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็น diff ผลคูณเหรอ
เนี่ยก็คือเป็นหนึ่ง
นะครับนี่เป็น diff ผลคูณของเราก็คือจากอันนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น
โอเคป่ะ
x กำลังหนึ่ง มันคือ x กำลังหนึ่งคูณกับ x กำลังหนึ่งส่วนสองมันบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
รูปใหม่
มันได้เป็น x กำลังสามส่วนสองโอเคปะแล้วเราก็มา diff กัน พอ diff ได้เท่าไหร่ครับพอหาอนุพันธ์ก็คือได้เป็นเศษสามส่วนสอง x กำลัง ลดลงหนึ่งครับหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับหนึ่งส่วนสองก็คืออะไร
นี่เป็นอะไร
ก็คือก็คือ square root x นะครับเพราะฉะนั้น f prime x
เราก็คือ
f prime x เนี่ยก็คืออะไรครับ
เพราะฉะนั้น
เอ่อสาม square root x ส่วนสองลบหนึ่ง
มันบวกกัน
หนึ่งเป็นข้างหลัง
มันได้
เหมือนไหมที่ทำมาแล้วทีนี้สำหรับข้อหกเนี่ยนะครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้อง diff ผลคูณก็ได้นะ เราไม่ต้อง diff ผลคูณก็ได้คือถ้าเกิดมันคูณก็ได้ก็จัดคูณกันเข้าไปก่อนคูณกันเข้าไปเหมือนข้อนี้ไหมล่ะ เหมือนกันก็เอ่อ diff ได้เหมือนกันอันนี้ได้อะไรครับ คูณกับ diff เอ่อ สอง สองแปดหนึ่ง สอง สองเป็นสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพออันนี้ diff เรา diff ได้แล้วนี่ข้อที่แล้วก็ทำมาก็คือได้สาม root x f prime x นะครับส่วนสองทีนี้เรา diff diff อันนี้ลบสอง square root x เดี๋ยว diff square root x ได้เท่าไหร่นะ
คือถ้าเกิด
diff square root x เนี่ยมันได้เป็น
คูณกันเข้าไป
เศษหนึ่งส่วนสอง square root x ใช่ปะแล้วมันมีลบสองอยู่นะครับเพราะนั้นก็เป็นลบสองตัดกันเข้าไปอย่างนี้ครับ
สอง
เดี๋ยวเลยครับลบหนึ่งส่วน square root x ตอบแค่นี้คือไม่ต้องใช้สูตรก็ได้จริง
ที่แล้ว
สำหรับครูครูบางทีครูไม่ใช้สูตรนะครับอันนี้ล่ะ
ไป
อันนี้คืออะไร
ส่วนสอง
อันนี้เคยคล้ายกันบนไง
diff หน้าลบสอง
ใช่ไม่ใช่นะครับมันคือ x กำลังสามส่วนสองเนี่ยนะครับเพราะนั้นมันคือหนึ่งส่วน
หน้า
x กำลังสามส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วน
เอาขึ้นไปครับเอาขึ้นไปเป็นอะไรครับ
เมื่อมีลบสอง
x กำลังลบสามส่วนสองอันนี้คือความรู้เรื่องเลขยกกำลังนะ เรื่องเลขยกกำลังธรรมดาอ่าลดลงครับได้เป็นอะไรครับลบสามส่วนสอง
ไม่ต้องใช้สูตร
เอ่อเลขชี้กำลังลดลงหนึ่งครับลดลงหนึ่งก็เป็นอะไรครับ
ไม่ใช้สูตร
ก็เป็น x กำลัง
อันนี้คือ
ลบห้าส่วนสองโอเคป่ะ
ใช่ไม่ใช่
ลบห้าส่วนสองคืออะไรครับ
สามส่วนสอง
ลบห้าส่วนสองก็คือ
สี่
ลบสามส่วนสองนี่คือสัมประสิทธิ์นะครับส่วนสอง
ขึ้นไปครับ
x กำลังลบห้าส่วนสองคือ x กำลัง
ส่วนสอง
x กำลังห้านะครับ
มันมี
ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งส่วนสองโอเคป่ะคำว่า x กำลังห้ากำลังลบหนึ่งส่วนสองคือลบสามส่วนสอง
ที่กำลัง
square root x กำลังห้าครับ
x กำลัง
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น f prime x ก็คือเนี่ยวิธีคิดของเราอยู่นี่นะ
ห้า ส่วนสอง ส่วนสองคือ
ลบสามส่วนสอง square root x กำลังห้า
ลบสามส่วนสอง
โอเคไหมครับ
สิบ
นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับก็ต้องใช้ต้องใช้ความรู้เรื่องของการคำนวณ
x กำลังห้า k กำลัง
ค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับนี่ดิฟผลคูณก็ได้ดิฟผลคูณก็ใช้ใช้ดิฟผลคูณดิฟผลหารก็ได้แต่ถ้าถ้าจำไม่ได้ก็คูณนะครับ
square
คูณเข้าไปนะครับกระจายพหุนามเข้าไปธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วค่อยหาผลแล้วค่อยหาอนุพันธ์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดขี้เกียจกระจายก็คือเอาตามนั้นเลยหน้าดิฟหลังครับ f prime x หน้าคือหน้าครับหน้าคือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับดิฟหลังได้ละดิฟหลังได้หนึ่งนะครับ
ความรู้
บวกกับบวกใช่ไหมหลังดิฟหน้าครับ x ลบสองครับดิฟหน้าได้เท่าไหร่ครับดิฟหน้าได้สองจบ
ใช้ใช้ที่ผล
นะครับได้เป็นอะไร สองเอ็กซ์บวกหนึ่ง
แต่ถ้า ถ้าจำไม่ได้ก็คูณ
บวกกับ สองเอ็กซ์
เข้าไปกระจายข้าง
ลบสี่ครับได้อะไรครับได้ สี่ เอ็กซ์
แล้วค่อยหา
ลบสาม
แล้วค่อยหา
อืม
แต่ถ้าเกิดที่
สี่ เอ็กซ์ ลบสามนี่คืออนุพันธ์จบ
หน้าดิ
นะครับข้ออื่นก็ฝากทำแล้วกันนี้
คูณ
นี้นี้ทำได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอ่ามาลองดูโจทย์ประยุกต์นิดหนึ่งนะครับให้นี้นี่ถ้า f prime หนึ่งเท่ากับสองนะครับ
ก็คือ
f prime หนึ่งเท่ากับสองแล้วจงหาค่าของ f prime สองส่วน f สองมาครับ f prime หนึ่งเท่ากับสอง
กับ
f prime หนึ่งเท่ากับสองหามายังไงเอา f prime x ก่อนครับ
x
f prime x เกิดจากอะไรครับเกิดจากได้เป็น
หนึ่ง
สอง เคสอง
สอง
เค เอ็กซ์ นะครับลบกับอะไรครับ ลบกับ k โอเคป่ะ
นี้
ลบกับ k แล้วโจทย์บอกว่าอะไรนะ f prime หนึ่ง
ประยุกต์นิด นึง
f prime หนึ่งก็คืออะไรครับ
ถ้า f
สองคูณกับ k คูณกับหนึ่งลบกับ k
ค่าของ
นะซึ่ง f prime หนึ่งก็บอกเป็นอะไรเป็นสองครับ
f
ก็เป็น สอง เค
f
ลบ k เหลืออะไรครับ
f
เหลือ k เดียวนะครับดังนั้น k ก็เท่ากับสอง เมื่อ k เท่ากับสองแทนลงไปในไหนครับ
สอง k
แทนลงไปในนี้ไง
นะครับลบกับ
นะครับ เราก็ได้ f prime x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ k เป็นสองได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบสี่โจทย์ถามหาเลยครับ f prime สองนะครับส่วนด้วย f สองนะครับ f prime สองได้เท่าไหร่ f prime สองได้แปดลบสี่เหลือสี่ f สองได้เท่าไหร่ครับ f สองก็คือต้องแทนข้างบนครับ
เหลือ
แทนข้างบนเมื่อ k เป็นเลยนะได้ k เป็นสอง
เมื่อ k
แทนค่าตรงนี้ก่อนได้สองคูณกับสองกำลังสองใช่ไหมเมื่อ x เป็นสองนะลบกับสองคูณกับสองบวกกับหนึ่งโอเคปะอันนี้ได้แปดลบสี่
f prime
แปดลบสี่เหลือ
f สอง
แปดลบสี่เหลือสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าครับนะครับตอบจะสี่ส่วนห้าอย่างเงี้ยเป็นต้น
f สอง
นะครับคิดตามคิดตามนะครับข้อสี่ทำครับก็ฝากเป็นการบ้านทำนะครับ
ได้ k เป็นสองแทนค่าตรง
ข้อพวกนี้เดี๋ยวนะ
คูณกับสอง
f หนึ่งเท่ากับหนึ่ง f prime หนึ่งเท่ากับสอง
ลบกับสอง
เดี๋ยวนะ
คูณกับสอง
จงหา fx คูณกับ gx ลบกับ fx
ลบสี่
แล้วถ้า hx เท่ากับหนึ่งจงหา h prime x นะครับอ่ะลองดูซิข้อนี้มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรปะถ้าเกิด hx เท่ากับ f fx คูณ gx อ่ะมาลองดูครับลองดูที่ hx คืออะไรครับ hx เท่ากับ fx นะฮะคูณกับ gx ใช่ปะลบกับ fx
prime หนึ่ง
นะฮะหารด้วย gx เอาแล้วยังไงวะเนี่ย fx คืออะไร
คูณกับ g
fx อืม
แล้วถ้า h x เท่ากับจงหา
อืมเหมือนมีอะไรเว้ย
อ่ะลองดูซิข้อนี้
เหมือนมีอะไร
เหมือนไม่มีอะไรปะ
เรารู้ fx ไหมล่ะ f หนึ่งเป็นหนึ่ง
f x คูณ g x อ่ะมาลองดู
fx ก็เป็น x ไง
h x คือ
ใช่ป่ะ
h x เท่ากับ f x
f prime หนึ่งเป็นสองแป๊บหนึ่งนะ
g
จาก f prime หนึ่งเป็นสอง fx เป็น x
แล้วยังไง
ดังนั้น f prime f prime x ไม่ได้ไม่ได้ fx เป็น x แน่นอนนะครับเพราะอะไรครับจาก f prime หนึ่งเป็นสองเนี่ย f prime หนึ่งเป็นสองแสดงว่า f prime x ต้องได้ สอง x
f x ก็เป็น
อ่าโอเคนะจากนี้ก่อนมาทดก่อนจาก f prime หนึ่งเป็นสองเนี่ยแสดงว่า f prime x เนี่ยก็ต้องได้อะไรครับแทน x ด้วยหนึ่งเราได้สองก็คือต้องได้ สอง x ถูกปะ
f
อือฮึ f prime x ได้ สอง x ดังนั้น fx เท่ากับเท่าไหร่ครับ fx เท่ากับ x กำลังสองครับ
f prime หนึ่ง
fx เท่ากับ x กำลังสองอือฮึเหมือนกันครับเหมือนกัน
f
g prime g prime หนึ่งได้สี่
โอเค
แสดงว่า gx ได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวนะ g prime x ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้
แสดงว่า
g prime x แทน g prime x ก็ได้เป็น สี่ x ครับเมื่อ g prime x ได้ สี่ x อันนี้ใช้คำนี้ว่า integrate นิดนึงนะครับ gx ก็เลยได้อะไรครับ gx ก็เลยได้ได้
x กำลังสอง
ได้ได้ x กำลังอะไร
g prime
diff อะไรได้ x diff diff อะไรได้ สี่ x
ว่า g x ได้เท่าไหร่
diff อะไรได้ สี่ x diff x กำลังสี่ส่วน diff ไม่ใช่ไม่ส่วนละ diff
g prime
สอง x
อือฮึ
กำลังสองอ่าใช่ป่ะ
g ได้สองใช่ integrate
ดูสิ diff สอง x กำลังสองป่ะ
ได้อะไรครับ
สอง x กำลังสอง diff ไปได้ diff ไปได้ สี่ x อ่าถูก
ได้
แล้วทีนี้ g หนึ่งได้สามป่ะ
ได้
g หนึ่งเฮ้ย g หนึ่งได้สองบวกหนึ่งด้วย นี่
diff diff อะไรได้สี่
บวกหนึ่งด้วยอันนี้อันนี้กูโทษในใจนะ
diff อะไรได้สี่
นะครับมันต้องเรียน integrate นิดหนึ่งนะครับอ่ะมาครับเพราะฉะนั้นได้ละ
อะไรสี่
fx gx ได้ครบแล้วนะครับ
diff
fx ก็คือ fx คือ x กำลังสอง
อืม
gx ก็คือ สอง x กำลังสอง
diff สอง x กำลังสอง
อะไรครับบวกหนึ่งนะฮะ
สอง x กำลังสอง diff
ลบกับ fx ก็คือ x กำลังสองส่วนด้วย
diff ได้สี่
สอง x กำลังสองบวกหนึ่งหาทำไมวะเนี่ย
แล้วทีนี้ g หนึ่งได้สาม g หนึ่งเฮ้ย g หนึ่งได้สองบวก
ไม่เข้าใจ
หนึ่ง
หา hx ก่อนอ่าฮะ
นะครับมันต้องเรียน
ได้อะไร
นะครับ
ได้อะไรโอ้ยงานใหญ่วะเฮ้ย
เพราะฉะนั้นได้แล้ว f x g
อืมหาทำไมวะ
f x ก็คือ
หาทำไมเนี่ย
ก็คือ x กำลัง
ไม่เข้าใจ
g x ก็คือสอง
อือฮึก็เป็นอะไรครับ x กำลังสองคูณกับ สอง x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง
ลบกับ f x ก็คือ x กำลัง
ลบด้วย x กำลังสองส่วนด้วย สอง x กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ย hx เนี่ย นี่ hx
เข้าใจ
นะฮะเอาใหม่จัดใหม่ครับ
ใช่
ได้เป็น x กำลังสอง
ได้อะไร
คูณกับอะไรครับ
ได้อะไรโอ้ย
สอง x กำลังสอง
อืม
บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย สอง x กำลังสองบวกหนึ่ง ทำไมวะ
ก็เป็นอะไรครับ x กำลังสองคูณกับสอง
จัดทำไมเนี่ยครูครูไม่เข้าใจ แต่ก็จัดได้ไงอันนี้อันนี้คือ hx
ส่วนด้วย
ถูกปะ มันคือ hx เนี่ยแต่ก็จัดได้แหละทำไมมันก็กลายเป็น diff ผลหาร แล้วไงต่อก็ล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองโอ้ยยาวยาวไม่เอา
สองกำลังสอง
ยาวไป อันนี้ไม่ทำนะครับไม่ทำนะ
กำลังสองลบหนึ่ง
โอเคนะครับ
ส่วนด้วยสอง
ไม่ทำครับผ่านครับ ผ่านครับ
วะ
กฎลูกโซ่ครับกฎลูกโซ่ก็คือเป็นการหาอนุพันธ์ของ
จัด เข้าใจ
ฟังก์ชันจากเดิมเรารู้ว่า dy by dx นะแต่ว่าสิ่งที่มันเกี่ยวกันมันไม่ใช่แค่ y กับ x
ได้แหละ
นะครับมันอาจจะมี
หาร
มันอาจจะมีอะไรอ่ะตัวแปรที่มากกว่า
ล่าง
x
ล่างสุด
x กับ y เช่น u เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
นี้
นะฮะเช่นเพราะนั้นเวลาในเชิงในทางอุตสาหกรรมเนี่ยพวกเรา
ไม่ทำ
เวลาทำอะไรก็ตาม x กับ y มันไม่ใช่แค่ x กับ y ไง x สัมพันธ์กับ y y สัมพันธ์กับ
เช่น
z แล้วถ้าเกิด z เปลี่ยน x จะเป็นยังไง
ฟังก์ชัน
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกี่ยวเกี่ยวต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นในกรณีของกฎลูกโซ่ก็เช่นกันครับ กฎลูกโซ่ก็
มีอะไรตัวแปรที่
เราก็สามารถทำ ทำทำแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือ
y เช่น เข้ามา
ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันอ่ะลองดูนะ
เพราะเวลาใน
อืมจริงๆมันก็คือฟังก์ชัน composite นั่นแหละมันก็คืออะไรนะ
x กับ y
ฟังก์ชันประกอบนะครับฟังก์ชันประกอบนะครับ
z
โอเคนะฮะอ่ะลองดูครับ
x จะเป็น
ใน เราจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบมันก็คือ
เพราะในกรณีของ
ใช้อะไรนะ
ก็เช่นกัน
G O F
ฟังก์ชัน
นะครับ prime x ก็คือ g prime fx แล้วก็คูณกับ f prime x ก็ได้นะครับ
ก็คือ
ลองดูนะฮะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้ จริงๆเวลาหานะ
จริงๆมันก็คือฟังก์ชัน
fx เนี่ยเขากำหนด fx ขึ้นมาอันนี้มันคือ diff u กำลัง n นะ diff u กำลัง n เราเราสามารถทำได้เป็นอะไรครับ f prime x เนี่ยมันคืออะไรครับ n u กำลัง n ลบหนึ่ง du diff u อีกทีนึง diff ไส้มันนะครับ du by dx อีกทีนึงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรครับ หนึ่งร้อย ครับ คูณกับ สอง x กำลังสามบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง เก้าสิบเก้า คูณกับอะไรครับ คูณกับ หก x หก x มาจากไหน หก x มาจากเกิดจากการ diff u นะครับ
สามารถทำ
นะครับ diff u กำลัง n นะครับ พวกเราก็ลองดูแล้วกัน
ตัว
เอ่อ
u
คืออาจจะต้องเรียกว่าอะไร ต้องเปลี่ยนตัวแปรต้องอะไรไหม
ใส่
ไม่
du by
จริงๆก็ไม่เชิงไม่ถึงขั้นนั้นนะไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ฉะนั้นอันนี้คือ
ลองดูข้อสอง
หนึ่ง
สาม สี่พวกนี้นะครับ
กำลัง
ทำการบ้านเยอะๆนะ
ทั้งหมดยกกำลัง
พวกนี้ก็ใช้ใช้แบบแบบฝึกหัดข้างบนทำได้นะครับ ข้อสอง
หก x มาจากไหน
ข้อแค่นี้ก่อน
u
อนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงไม่เอาครับ ไม่เอา แล้วก็
เอ่อ
อนุพันธ์ดับสูงก็คือ diff diff มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเป็นอนุพันธ์อนุพันธ์ของฟังก์ชัน
จริงๆไม่ถึงไม่ถึง
นะอันดับสองยกตัวอย่างเช่น ถ้าโจทย์เขาถามหาอนุพันธ์อันดับสองก็หาอันดับหนึ่งก่อนครับ f prime x ครับได้อะไร
ทำเยอะ
ได้ สาม x กำลังสองบวกกับ สอง x บวกหนึ่งใช่ป่ะ f double prime x ก็คือ diff อีกทีหนึ่งก็ได้แล้วครับ หก x บวกสองครับได้แค่นี้ อืมอันนี้อนุพันธ์อันดับสูงขึ้น ถ้าเกิดอนุพันธ์อันดับสามก็ diff อีกทีนึงแล้วแต่
diff มากกว่า
เหมือนกันนะครับทำได้ น่าจะแค่นั้นจริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องใช้ความรู้เรื่อง เรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรพวกนี้ก็คือเอ่อโจทย์ประยุกต์เนี่ยนะครูก็อยากจะจบแค่ตรงนี้เหมือนกันนะนะครับ แต่ว่าเวลาจะสอบอาจจะต้องหาหาอะไรให้พวกเราอ่านมากกว่ามากกว่านี้นะครับอ่ะลองดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความรู้เรื่องแคลคูลัสทั้งนั้นเลยนะครับ
ได้
พวกเราดูนะครับ
น่าจะ
จงหาความเร็วและความเร่งเมื่อ t เท่ากับสองนะครับ แล้วทีนี้ความเร่งกับความเร็วหายังไงนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วความเร็วความเร่งนะครับ เมื่อ s s t เท่ากับ t กำลังสองบวก ห้า t ลบสองหาความเร็วกับความเร่ง ความเร็วโดยการ diff ระยะทางครับ diff ระยะทางก็คือ
อะไร
ระยะทางระยะทางที่ว่านี้
ต้องใช้
เอ่อเรียกว่าอะไรนะความเร็วคือ diff ระยะทาง แต่ความเร่งคือ diff ความเร็ว
เอ่อ
แล้วก็ diff ระยะทางคือมันคือการอนุพันธ์อันดับสองนั่นแหละเป็นความเร่งนะครับ บทสรุปอยู่ตรงนี้นะ บทสรุปอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เข้ากับ diff ระยะทางสองเที่ยวในภาษาพูดมากเลยนะ ความจริงก็คือการหาอนุพันธ์อันดับสองนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วคืออะไรครับ
ความเร็ว diff ระยะ
ความเร็วคือ สอง ที บวกห้านะครับ
ระยะทางก็คือ
สอง ที บวกห้า แล้วเมื่อ t เท่ากับสองก็คือเก้า
ว่า
อันนี้หาความเร่งก็คือ diff ความเร็วครับ
ความเร็วคือ diff
diff ความเร็วที่ สอง ที บวกห้า
แล้วก็
ได้อะไรได้กับสองดังนั้นความเร่งเท่ากับสองโดยไม่ขึ้นกับ t นั่นแปลว่าเมื่อ t เท่ากับสองก็ได้ความเร่งเท่ากับสองโอเคนะครับ บทสรุปก็เป็นอย่างนี้มาของเราลองดูนะครับ
diff ระยะทางสองที่
เอ่อนี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเรา diff ครับ
ยกกำลังสอง
เอ่อ s prime t นะครับ
ความเร็ว
ความเร็วได้อะไรครับ สาม t กำลังสองลบ
สาม
สี่ t บวกสามครับนี้เมื่อ t เท่ากับสองครับ s prime t นะครับ
ความเร็ว
s prime สองสิ
ห้า
ใช่ไหม s prime สองเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ความเร่งเท่ากับ
เอ่อสี่ สาม สิบสองครับลบแปดบวกสามครับได้เท่ากับเท่าไหร่
s s เจ็ด
สิบสองลบแปดเหลือสี่ได้เจ็ดครับอันนี้คือความเร็วครับถ้าความเร่งนะครับความเร่งก็อนุพันธ์อันดับสองของ t ครับ ได้อะไรครับได้ หก t ลบสี่นะครับเพราะนั้น
สาม
f double prime
ลบ
เอ่อสองได้เท่าไหร่ครับสิบสองลบสี่ได้แปดครับ
สอง
ตอบแปดตอบเจ็ดอย่างเงี้ย
สาม s
นะครับโอเคนะครับก็พอพอทำได้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เอ่อ
ลูกบอลขึ้นไปบนอากาศลูกบอลเคลื่อนที่ได้สูงเท่าไหร่ก่อนจะตกลงมา
เอ่อ
ระยะทางก่อนที่จะตกลงมาไม่เอากันนะครับคิดเยอะ
ถ้าความ
โลปิตาลไม่เอาพอ
ที
นะครับความชันเส้นโค้งเนี่ยอันนี้คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันเลยนะ
s
จริง ถ้าเป็นเด็กคณิตศาสตร์ครูจะสอนเรื่องนี้นะเพราะมันเป็นมันเป็นเนื้อหาที่เป็นคณิตศาสตร์มาก นะครับความชันเส้นสัมผัสโค้งเนี่ยนะครับ
ได้
จริงๆพวกเรามันก็น่าสอนว่ะครูว่า
ลูก ขึ้นไป
นะแต่เป็นคณิตศาสตร์จ๋าไปนิดนึง ฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลบเออน่าสอนอยู่นะยังพอมีเวลาอยู่นี่ ขอขอได้ไหมขอนะทุกเรื่องที่ครูสอนนี่ครูจะเอ่อเก็บคะแนนพวกเรานะครับแต่ว่าเรื่องที่จะสอนเนี่ยเดี๋ยวขอดู
ถ้าเป็น
ขอดูอีกทีว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ
มัน
โอเคนะ น่าจะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นความชันของเส้นสัมผัสโค้งเนี่ยมาจากกราฟนั่นเลยครับ
จริง
มาจากกราฟเลยวิธีการหาวิธีการหาก็เหมือนกันครับใช้ concept ของอนุพันธ์ของฟังก์ชันแค่นี้แหละนะครับ
เออ
ที่มีความชัน เพราะนั้นความชันของเส้นโค้งนะครับ
ทุกเรื่อง
ก็คือ diff ก่อน diff แล้วก็แทนค่าว่าที่ x ที่เท่าไหร่ความชันมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับณจุดที่กำหนดยกตัวอย่างเช่นถ้าจะหาความชันก็
ว่า
diff ก่อนครับ diff ได้อะไรครับ
ความชัน
ได้ สอง x ลบสองครับนะครับแล้วก็ f prime ศูนย์ได้อะไรครับเมื่อ x เท่ากับศูนย์แทน x เป็นศูนย์ได้ลบสองครับความชันเป็นลบสองนะความชันเป็นลบสองเพราะฉะนั้นความชันของเส้นสัมผัสที่
ความชันของเส้น
ที่ x เป็นศูนย์เนี่ยได้ลบสองนะครับเพราะฉะนั้นความชันเป็นลบสองมันก็ทำมุมป้านกับแกน x อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับโอเคนะครับลองดูนะครับพอทำได้
จะหาความชัน
แต่เดี๋ยวจะหยิบหยิบมาออกสอบเดี๋ยวกูจะ
สอง x ลบสอง
หยิบให้เป็นบางเรื่องนะอันนี้เป็นแพทไม่เอา ฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลบก็น่าเรียนซึ่งอันนี้มันก็อยู่ที่ อะไรนะอสมการนะครับแต่เดี๋ยวขอเอาไว้สั้นๆก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าก็คือฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลบแล้วก็ค่าสูงสุดต่ำสุดพอมั้งเนาะ น่าจะพอนะครับ สูงสุดต่ำสุดเนี่ยพอละไม่ถึงปฏิยานุพันธ์จบจบที่สูงสุดต่ำสุดนะครับ โอเคนะครับจบไม่เกินหน้าห้าสิบสองครับไม่เกินหน้าห้าสิบสอง นะครับก็เอาไว้แล้วเดี๋ยวครูจะขอดูงานพวกเราแล้วก็อาจจะให้เขียนงานสัก สักคนละชิ้นนะครับคนละชิ้นก็น่าจะเป็นงานเหมือนกันแหละอยากให้เขียนครับเพราะว่าเรา อยู่อย่างนี้คือพิมพ์พิมพ์ส่งลำบากแน่นะครับ โอเคนะ
จะพอ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ลองลองทำครูบอกว่าตรงไหนไม่ได้ก็ให้ inbox ถามมานะครับ
ครับโจทย์ให้เป็น
โอเค เดี๋ยวครูทิ้งลิงก์ไว้ในกลุ่มแล้วก็พุ่ง แล้วก็เข้ามาศึกษาเองแล้วกันดูวนไปวนมาเอาโอเคนะครับ
เป็น
เที่ยงคืนแล้ว บ๊ายบาย
ชิ้น แต่ละชิ้นก็ให้สัมพันธ์กันนะครับ